ระบบ DPF ช่วยการกรองเขม่าวควันจุดที่มีการเปลี่ยนเนี่ยคือในเรื่องคอนโซลด้านหน้าทั้งหมดนะเนี่ยหัวเกียร์ต่างๆเขามีการเปลี่ยนดูแบบน่าใช้งานอะไรเงี้ยมากขึ้น ภายนอกเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดเดียวเลยมั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในตัว Navara รุ่นนี้นะครับ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวนะครับกับ New Nissan Navara 2024 นะครับ ซึ่งด้านหน้าเราเนี่ยจะเป็นตัว Pro Series นะครับ จะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันคือตัวขับ 4 แล้วก็ตัวขับ 2 นะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ตัว Pro 2X เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ ตัว Pro 4X เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 1,175,000 บาทนะครับ ก็คือมีการปรับราคาขึ้นมาเนี่ยรุ่นละ 15,000 บาทนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะพามาเจาะในตัว Pro 4X นะครับว่าจะมีไฮไลท์อะไรเนี่ยที่น่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวเริ่มกันในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 2.34 สูบ twin turbo นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ 190 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 450 นิวตันเมตรนะครับ ก็ในรอบนี้ที่มีการเพิ่มเติมมาเนี่ยคือในเรื่องของมาตรฐานยูโร 5 นะครับ แล้วก็มีในเรื่องระบบ DPF นะฮะ ช่วยการกรองเขม่าวควันต่างๆนะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวเรามาเจาะในเรื่องการดีไซน์กันต่อนะครับ เนี่ยการดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าอะไรต่างๆเป็นสีดำมีโลโก้ nissan สีส้มมาให้เนี่ยนาวาร่าเนี่ยเต็มๆเท่ๆเลย กล้องรอบคันคันนี้มีมาให้นะครับนี่แล้วก็ไฟหน้าตรงนี้นะก็จะมีไฟ daytime มานะครับไฟหน้าก็เป็นแบบ LED อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นกรอบสีดำเพิ่มความดุดันอะไรต่างๆ มากขึ้น ไฟตัดหมอกมีมาให้ฝาครอบไฟตัดหมอกก็มีมาให้สเกิร์ตด้านล่างนะครับนี่เป็นสีดำด้าน แล้วก็มีสีส้มตัดมาให้ ก็จะดูแบบโดดเด่นขึ้นมาหน่อย จะได้ดูแบบว่าไม่เรียบเกินไปนะเนี่ยมีสีส้มตามโลโก้อะไรต่างๆนะครับ ก็ดูดีใช้ได้เลยเดี๋ยวมาต่อบริเวณด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อเนี่ยเป็นสไตล์ออฟโรดนะ มีสีส้มตัดมาให้ ขนาดยางนะ 255/65 R17 นะครับ ก็เป็นสีดำเงา มีโลโก้ nissan สีส้มมาก็ดูสวยดีนะ แต่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากเดิมนะครับ มิติการดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมหมดเลย แต่มันก็ดูสวยงามดูโอเคอยู่แล้วนะ กระจกมองข้างสีดำมีไฟเลี้ยวในตัวมีกล้องมาให้ มีการติดชายบันไดต่างๆ มาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่จับประตูมือสีดำนะ แต่ว่ากระจกตัวนี้ก็จะเป็นแบบอะคูสติก มันก็จะช่วยลดเรื่องเสียงรบกวนจากภายนอก เวลาอยู่บนถนนก็สามารถช่วยได้ถ้าเป็นกระจกตัวนี้ Blind Spot มีมาให้เหมือนกัน ด้านบนนะครับคานยึดอะไรต่างๆ สีดำเพิ่มความดุดันนะ ถูกใจสายลุย แล้วก็นี่คือจุดที่เปลี่ยนเลยคือในเรื่องของครีบฉลามนะครับ ภายนอกเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดเดียวเลยมั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในตัว Navara รุ่นนี้นะครับ ก็คือมีการ ใส่เป็นครีบฉลามเข้ามาแทนนะครับซุ้มล้ออะไรต่างๆนะที่ให้ดูไว้เมื่อกี้ตีโป่งอะไรต่างๆก็ดูสวยดีครับเข้ากับตัวรถอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะ Pro 4X สีส้มอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้ครับก็หน้าตายังดูโอเคอยู่ดูดีดูดีด้านท้ายโลโก้ nissan อะไรเหมือนด้านหน้าเลยมีเซ็นเซอร์อะไรต่างๆมาให้นะแล้วก็นี่กล้องมองหลังนะ ก็เปิดได้ค่อนข้างจะนุ่มนวล อันนี้ก็พื้นที่ขนสัมภาระนะฮะก็มีตัวยึดอะไรต่างๆมาให้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ เดี๋ยวมาดูการดีไซน์ภายในกันต่อนะครับจุดที่มีการเปลี่ยนเนี่ยคือในเรื่องคอนโซลด้านหน้าทั้งหมดนะครับจะเป็นการยกมาจาก Nissan Terra นะเนี่ยวัสดุต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch นะด้านในเนี่ยจะเป็นการเดินด้ายสีแดงนะเนี่ย soft touch แต่ว่าคอนโซลตรงนี้จะไม่ใช่ soft touch แล้วจะเป็นแข็งๆธรรมดาแต่ก็ดูเรียบดีดูไม่เกะกะสายตาอะไรมากมายนะครับหน้าจอเป็นแบบ touch screen 9 นิ้วนะครับก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay ตามปกตินะครับนี่บริเวณนี้ก็เป็นแอร์นะปรับเพิ่มอุณหภูมิต่างๆนะทิศทางลมอะไรก็ปรับได้บริเวณนี้นะครับก็มี Type C มา 1 ช่อง USB 1 ช่องอันนี้ก็เป็นปรับโหมดการขับขี่นะครับโหมดขับ 2 ล้อขับ 4 4 Low อะไรต่างๆตรงนี้มี power outlet มาให้แล้วก็เป็น wireless charge นะครับตรงนี้เนี่ยหัวเกียร์อะไรต่างๆเขามีการเปลี่ยนดูแบบน่าใช้งานอะไรเงี้ยมากขึ้นบริเวณนี้ก็นี่ครับเป็นปุ่ม DPF เนาะช่วยกรองเขม่าวควันอะไรต่างๆมีที่วางแก้วน้ำได้มาให้แต่ว่าเบรกมือเนี่ยเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่แต่เรื่องของเบรกมือเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการใช้งานมากกว่าบางคนเนี่ยถ้าใช้งานหนักๆใช้งานลุยจริงๆเนี่ยถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยแบบ manual เนี่ยก็จะมีความทนทานอะไรเงี้ยมากกว่าพวกเบรกมือไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วก็มีที่เก็บของเก็บได้นิดหน่อยมีความลึกอยู่แต่ความกว้างได้มีอะไรมากมายแล้วก็มี power outlet มาให้อยู่ข้างในแล้วก็ในเรื่องของเบาะนะครับเบาะคนนั่งเดินด้ายสีแดงเหมือนกันแต่กับการเดินด้ายสีขาวเนาะเบาะอะไรเงี้ยที่ลองนั่งแค่สั้นๆเนี่ยก็มีความนุ่มอยู่นะเบาะไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับแล้วก็เบาะคนขับเนี่ยจะเป็นปรับแบบไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ว่าคนนั่งอะไรต่างๆเนี่ยเป็นปรับแบบ manual ธรรมดาเลยแล้วก็มีโลโก้มาให้นี่ Pro 4X เท่ๆนะครับเนี่ยเบาะที่จับกดๆให้ดูเนี่ย ก็มีความนุ่มๆอยู่ใช้ได้นะครับแล้วพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction เนาะเดินด้ายสีแดงโลโก้สีดำแดงมาให้ควบคุมอะไรต่างๆตรงนี้นะหน้าจอแสดงการขับขี่เนี่ยเป็นหน้าจอดิจิตอลตรงกลางแล้วก็เข็มเนี่ยยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่ก็ถ้าใครชอบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยก็น่าจะชอบอยู่นะครับตรงนี้แล้วก็ที่พักแขนตรงประตูเนี่ยเป็นแบบ soft touch นะแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยพวกนี้เนี่ย ก็ยังแข็งๆอยู่แล้วก็นี่นะครับที่บังแดด มีกระจกมาให้2ฝั่งเลยแล้วก็มีไฟมาให้ด้วยแต่เป็นไฟเหลืองธรรมดานะเสียดายนะเป็นไฟขาวอะไรอย่างนี้มากกว่าเวลาแต่งหน้าแต่งตาอะไรน่าจะใช้งานได้ง่ายกว่านี้นะฮะ บริเวณนี้ก็ที่เก็บแว่นนี้ก็เป็นไฟนะทั่วไปไม่ได้มีอะไรแล้วกระจกนะครับตัดแสงได้ออโต้นะครับมาดูพื้นที่นั่งแถว2กันต่อครับก็ เบาะหลังอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังพอนั่งได้อยู่ แต่ก็สไตล์กระบะนะครับ หลังก็จะตรงนิดนึง headroom เนี่ยก็เหลืออยู่นะประมาณกำปั้นครึ่ง legroom จากเบาะที่ปรับไว้ตอนแรกก็เหลืออยู่นะครับ ยังพอนั่งได้ แผงประตูอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนด้านหน้าเลยที่พักแขนอะไรเงี้ยจะเป็นแบบ soft touch เนี่ยแล้วก็คอนโซลตรงนี้นะครับ ก็มี Type C มาให้ช่องหนึ่ง USB ช่องหนึ่งแล้วก็มีแอร์มาให้ 2 ช่อง ปรับลมตรงนี้ได้ ด้านล่างนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว พรมเนี่ยก็จะมีการเดินด้ายสีแดงนะ แล้วก็มีโลโก้ Pro 4X มาให้ เนี่ยแล้วก็ไฟนะครับ ก็เป็นไฟเหลืองธรรมดา แล้วก็อันนี้นะครับ ที่พักแขนนะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2ใบมาให้ ก็สามารถใช้งานได้ ด้านข้างวางแก้วน้ำได้อยู่นะครับ อาจจะแก้วไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าอยากใช้ก็น่าต้องมาใช้บริเวณนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวมาเสริมกันในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยกันหน่อยนะครับ ในตัว Nissan Navara 2024 นะครับ ก็ในตัวกล้องรอบคันคันนี้เนี่ยมีมาให้นะครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนอัจฉริยะนะครับ เทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ เทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตานะครับ เทคโนโลยีป้องกันการชนจากจุดอับสายตาอัจฉริยะ เทคโนโลยีตรวจจับวัตถุด้านหลังขณะถอยรถ เทคโนโลยีเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง เทคโนโลยีช่วยควบคุมรถเมื่อรถออกนอกช่องทางอัจฉริยะ เทคโนโลยีเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่นะครับ และยังมีเทคโนโลยีเสริมความปลอดภัยอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถุงลมนิรภัย 7 จุดนะครับ เทคโนโลยีป้องกันการลื่นไถลนะครับ เทคโนโลยีควบคุมเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ และเทคโนโลยีป้องกันการล้อล็อกนะครับ หรือเรียกว่าระบบเบรก ABS
จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชม Nissan Navara 2024 นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มา test ได้มารีวิวแบบเต็มๆ ลองขับกันอีกทีเนี่ย ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปรีวิวรถรุ่นอะไรกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย